ผู้นำที่ไม่เอาไหน ผู้นำที่ดี ผู้นำที่ยิ่งใหญ่ โดย ไชย ณ พล ว่าด้วยกาลเวลาสัมพันธ์ ผู้นำที่ไม่เอาไหน มองปัจจุบันแต่สร้างอดีต พยายามเอาอดีตมาเป็นปัจจุบัน พยายามทำปัจจุบันให้เหมือนอดีต ยิ่งทำจึงยิ่งล้มเหลวผิดหวัง ผู้นำที่ดีมองปัจจุบันแต่สร้างอนาคต ด้วยไม่พอใจปัจจุบัน จึงพยายามสร้างอนาคตแทนที่ แต่อนาคตต้องการเหตุปัจจัยแห่งอนาคตที่จะเจริญ ยิ่งทำจึงยิ่งถูลู่ถูกัง แต่ก็เป็นความหวังแด่อนุชน ผู้นำที่ยิ่งใหญ่ มองอดีตและอนาคต แต่สร้างปัจจุบัน เมื่อเห็นรากกระจ่างยอด จึงสร้างปัจจุบันเชื่อมต่อพอดี ยิ่งทำจึงยิ่งถูก และใช้ได้ผลเลย